สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็มินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวนะคะงวดวันที่7นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะ ว่ามีเสี้ยนใดเนี่ยนะคะ นะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเราก็มาต่อกันนะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่7นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสูตรเลขเด่นเลขวิ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็มีเซียนไหนนะคะเข้าบ้าง ของเซียนเป๋เด่นเลขเด่นรุ่นเขาดีๆเป็นบนเป็นล่างนะคะงวดที่ผ่านมาแอดมินให้ไปที่ เด่น8กับ3นะคะ6ผลที่ออกก็คือ36นะคะ งวดวันจันทร์นะคะที่7วันจันทร์ที่7เด่น7เด่น7เด่น2เด่น9นะคะเด่น6เด่นสุดๆเด่น7นะคะบนล่าง6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่นเน้นเน้นเด่น7 7 5 7 9 7 2 7 5 7 9นะคะ7 2เด่นสุดๆ7 5 59 25 65นะคะนี่72ตัวกัน29นะคะ975หลักร้อยนะคะ965โอ้ยปากกา965 572นะคะ อันนี้คือชุด3ตัวนะคะ เด่นสุดๆนะคะ แนวทางหวยลาวนะคะ ชุด เลขเด่นนะเลขเด่นเลขล็อกกำลังวันนะคะ มี5ตัวนะคะ7มี7มี2นะคะ มี9มี5มี6จับคู่บนล่างนะคะ75 79 72 59 25 65นะคะ3ตัว975 965 572นะคะถ้าผู้ชมชื่นชอบนะคะ สูตรหวยลาวนะคะเลขเด่นเลขล็อกกำลังวันนะคะ เด่น7วิ่ง7รูด รูด7นะคะ ส่วนตัวเด่นสุดๆก็คือ75นะคะ72และ65นะคะ